ข่าวเด็ดเจ็ดแปดเก้า
แพรวพราวแลกเดือดซันโต๊สยิงสด True for You ปาคาเพชรฆาตแพรวพราวมวยเด็ดเจ็ดแปดเก้าหลังจากที่ศึกออกมาเป็นที่เรียบร้อยก็ได้คิวขึ้นสังเวียนทันทีกับซันโต๊ส สอสลานพัฒน์ในศึกมวยวันวันศุกร์บวกศึกเพชรปิยะวันศุกร์ที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมนี้ช่อง True for You ยี่สิบสี่ ถ่ายทอดสดในเวลา สิบแปดนาฬิกาเป็นต้นไปกุหลาบดำโคตรฟิตมั่นใจถอนแค้นหนึ่งล้านเล็กกุหลาบดำสอจอเปียกไทยยืนยันสภาพร่างกายพร้อมดีกว่าไฟที่ผ่านมาเยอะมากเจ้าตัวพร้อมแล้วกับการรีแมตช์ภาค สาม กับหนึ่งล้านเล็กจิตเมืองนนท์ในศึกเกียรติเพชรวันเกิดปัจจุบัน สิบ พฤษภาคมนี้ที่เวทีลุมพินีรามอินทราแดนสยามทาบชานรุ่งนาลายเหล็กตีต้องตีตอนร้อนโปรโมเตอร์เสียโบนัทเดชวชิรารัตนวงศ์ส่งแดนสยามคู่ดาบหยิบเจ้าของแชมป์มวยรอบซีพีเงินล้านและแชมป์รุ่น หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ True for You สดๆร้อนๆขึ้นทาบชั้นรุ่งนาลายมรัตนบัณฑิตในการชกศึกมวยไทยราชดำเนินบุษเพชรยินดีนัดการกุศลกองทุนสวัสดิการเพื่อแฟนมวยในวันที่ เก้า พฤษภาคมนี้ณเวทีมวยราชดำเนินมวยคู่นี้ต้องชิงจังหวะต่อสู้กันอย่างสนุกแน่รุ่งนาลายได้เปรียบความเก่าก็จริงแต่ไฟนี้ปล่อยเวรมาชกในพิกัด หนึ่งร้อยสิบแปด ปอนด์ซึ่งเป็นน้ำหนักพิกัดเก่งของแดนสยามช่อง สาม เอส ดี ช่อง ยี่สิบแปด ถ่ายทอดสดในเวลา ยี่สิบนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไป
ไม่อยากพลาดมวยเด็ดมวยดังและข่าวสารต่างๆง่ายๆเพียงกดถูกใจและกดติดตามตั้งค่าเป็นเห็นโพสต์ก่อนเท่านี้คุณก็จะไม่พลาดข่าวสารในวงการมวยอย่างแน่นอน